ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ Lady First นะครับให้ทางดร.กิริฎา เภาพิจิตรนะครับผู้อำนวยการโครงการวิเคราะห์เศรษฐกิจเชิงลึกของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI นะครับเป็นผู้เริ่มต้นในการวิเคราะห์ภาพของแนวโน้มเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกในปีหน้านะครับผมขอเรียนเชิญดร.กิริฎาเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องบอยค่ะ แล้วก็กลับสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อที่จะมาเล่าให้ฟังว่าเศรษฐกิจหลังโควิดนะคะ จะเป็นยังไงและมีโอกาสและความเสี่ยงอะไรบ้างสำหรับท่านนักลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากจะขอเล่าให้ฟังก่อนถึงเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก เพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราก็พึ่งเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากกันนะคะ รวมถึงเรื่องของวัคซีนด้วยนะคะ ซึ่งเราก็พึ่งนะคะวัคซีนจากต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็เตรียมสไลด์มานะคะเพื่อที่จะ แชร์ให้นะคะท่านผู้ชมดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเศรษฐกิจโลกเราเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีข่าวดีนะคะคือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยเริ่มฟื้นแล้วจริงๆเนี่ยประเทศใหญ่ๆในโลกที่เป็นคู่ค้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะคะหรือว่าเป็นยุโรปเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็เริ่มฟื้นตั้งแต่ปีนี้แล้วนะคะแต่ว่าต้องเรียนตามตรงว่าประเทศที่ฟื้นมากที่สุดนะคะแล้วก็น่าจะมีผลกระทบกับเรามากเนี่ยก็คือสองประเทศยักษ์ใหญ่ซึ่งเป็นคู่ค้าใหญ่ของเราเช่นเดียวกันก็คือสหรัฐกับจีนนะคะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวในปีนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะคะโตตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยปกติเขาจะโตอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะก่อนโควิดส่วนประเทศจีนเองเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้มีเศรษฐกิจที่หดตัวแม้ว่าจะเจอโควิดเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วปีนี้ก็ยังขยายตัวอีก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วปีหน้าอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ทิศทางของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะแต่แน่นอนนะคะการฟื้นของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็มีทั้งโอกาสและความเสี่ยงนะคะโอกาสก็คือว่าเราก็จะได้สามารถที่จะส่งออกสินค้านะคะไปนะคะสู่ตลาดเหล่านี้ได้มากขึ้นนะคะเราก็มองว่าตัววัคซีนเนี่ยนะคะซึ่งเป็น game changer เนี่ยตั้งตั้งแต่โควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะพอได้วัคซีนปุ๊บเนี่ยประเทศต่างๆเริ่มฟื้นเนี่ยไม่ใช่แค่ว่า demand ฟื้นอย่างเดียวแต่ว่า supply disruption ต่างๆนะคะที่เคยมีนะคะก็จะเริ่มทุเลาลงนะคะอย่างเช่นที่ท่าเรือไม่มีคนทำงานอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ากลัวติดโควิดหรือว่า ผู้ที่ขับรถบรรทุกอย่างเงี้ยนะคะไม่ไม่ยอมมาขับรถบรรทุกนะคะในหลายๆประเทศที่เราได้ข่าวในอังกฤษก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะก็จะเริ่มกลับมานะคะเพราะฉะนั้นในฝั่งของตัว supply เองเนี่ยนะคะหรือว่าตัวกระบวนการเองเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยเป็น game changer จริงๆแล้วปีหน้าก็ยังจะมียาที่ออกมานะคะรักษาโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางเนี่ยก็คือฟื้นตัวกันแล้วนะคะแล้วก็คงไม่กลับไปสู่การล็อกดาวน์แบบกว้างขวางยกเว้นว่าจะมีสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาแล้ววัคซีนหรือว่ายาที่เราคิดค้นเนี่ยไม่สามารถจะจะจะช่วยได้นะคะซึ่งโอกาสมันก็มีแต่ว่าก็ไม่มากนะคะค่อนข้างน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะอยู่ในบรรยากาศที่นะคะชื่นมื่นนะคะกว่ากว่าที่ผ่านมาเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกของไทยนะคะก็น่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะคะรวมถึงการลงทุนที่จะเข้ามาในประเทศไทยจากต่างประเทศนะคะก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยในปีนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าเศรษฐกิจไทยเราเองเนี่ยนะคะยัง ต้องใช้เวลานะคะในการที่จะฟื้นนะคะ แต่ว่าต้องเรียนตามตรงว่านะคะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นเนี่ยนะคะมันก็มีผลกระทบนะคะหลายๆตัวที่อาจจะเป็นทางความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะคะเรื่องนึงเนี่ยที่เป็นความเสี่ยงเนี่ยก็คือราคานะคะหรือว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะคะเพราะว่าเรามาเห็นแล้วว่าตั้งแต่นะคะเศรษฐกิจของประเทศใหญ่ๆเนี่ยเริ่มฟื้นเนี่ยราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ก็เริ่มขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันนะคะแล้วราคาเนี่ยจะไม่กลับนะคะลงมานะคะอยู่ในระดับก่อนโควิดแล้วนะคะอันนี้เราก็มีการนะคะไปเก็บข้อมูลมานะคะอย่างเช่นนะคะตัวแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะคะในอนาคตเนี่ยก็ยังจะอยู่สูงกว่าตัวราคาของเขาก่อนโควิดนะคะส่วนตัวพวก สินค้าโภคภัณฑ์นะคะที่เป็นวัตถุดิบนะคะในการผลิตต่างๆเนี่ยนะคะในอนาคตก็ยังจะอยู่สูงนะคะกว่าก่อนโควิดตั้งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนตัวที่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากกับประเทศไทยนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้ส่งออกเนี่ยคือค่าระวางเรือนะคะค่าระวางเรือในโลกนี้ขึ้นไปสูงมากนะคะในช่วงโควิดเพราะอย่างที่เรียนว่ามีการนะคะมีการติดขัดนะคะในเรื่องของการเอาของออกจากท่านะคะในเฉพาะโดยเฉพาะในสหรัฐแล้วก็ในยุโรปเนี่ยทำให้เรือเนี่ยนะคะต้องต้องลอยลำรออยู่ก็เป็นก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ยังยังจะมีคอนเทนเนอร์ที่ขาดเพราะว่าเรือเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับมาในฝั่งของเอเชียได้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าราคาระวางเรือเนี่ยขึ้นไปสูงมากนะคะแล้วก็กิน margin ของผู้ส่งออกเรานะคะในอนาคตเนี่ยค่าระวางเรือก็ยังจะสูงกว่านะคะในช่วงก่อนโควิดนะคะถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นจะเห็นได้ว่า พวกนี้ค่ะจะเป็นความเสี่ยงนะของโลกในอนาคตรวมถึงประเทศไทยด้วยคือราคานะคะราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ราคาของระวางเรือรวมถึงราคาของวัตถุดิบอื่นรวมถึงเซมิคอนดักเตอร์ที่ตอนนี้ขาดเราต้องใช้ในธุรกิจยานยนต์ของเราด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะคะที่ที่เกิดขึ้นมานะคะแต่ก็ต้องเรียนว่าในการที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยเริ่มฟื้นโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยที่เขาเริ่มฟื้นแล้วเนี่ยนะคะอีกตัวหนึ่งที่เราน่าจะจับตามองนะคะก็คือเรื่องค่าเงินกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะเพราะว่าพอสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเริ่มฟื้นนะคะเขาก็จะ เลิกพิมพ์เงินนะคะที่เรียกว่า quantitative easing หรือ คิว อี นะคะตอนนี้ทางธนาคารกลางสหรัฐได้บอกแล้วว่าจะเริ่มนะคะ ลดการพิมพ์เงินลงนะคะตั้งแต่ปลายปีนี้นะคะแล้วก็พอถึงกลางปีหน้าเนี่ยก็จะหยุดนะคะพิมพ์พิมพ์ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยที่เขาพิมพ์เพิ่มทุกๆเดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะหยุดนะคะเพราะฉะนั้นทิศทางก็คือว่าค่าเงินดอลลาร์ก็จะแข็งขึ้นแข็งขึ้นนะคะเพราะว่า supply ของดอลลาร์เนี่ยมันจะออกมาน้อยลงนะคะนั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าพอหลังจากที่เขา เลิกนะคะเลิกทำ คิว อี แล้วเนี่ยนะคะก็จะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยละนะคะเพราะฉะนั้นในครึ่งหลังของปีหน้าเนี่ยสหรัฐจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ในปีสองพันยี่สิบสามนะคะหรือว่าอีกสองปีจากนี้เนี่ยก็มีการประมาณการว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณสามครั้งเลยนะคะครั้งละสลึงเพราะฉะนั้นทิศทางของดอกเบี้ยสหรัฐนะคะและทิศทางดอกเบี้ยโลกเนี่ยจะเป็นขาขึ้นนะคะในปีหน้าแต่ของไทยเราเองเนี่ยทางแบงก์ชาติก็คงจะมองนะคะว่าเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็คงจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยในปีสองพันยี่สิบสามคศสองพันยี่สิบสามก็คืออีกสองปีข้างหน้าเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองนะคะในอนาคตนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะเมื่อกี้พูดนิดนึงแล้วถึงค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งขึ้นมีทิศทางจะแข็งขึ้นนะคะแน่นอนพอดอลลาร์แข็งขึ้นเราเอาบาทไปเทียบกับดอลลาร์เนี่ยค่าเงินบาทก็จะแข็งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะขอโทษค่ะค่าเงินบาทก็จะอ่อนลงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านะคะในในหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นแข็งขึ้นเนี่ยค่าเงินบาทนะคะก็อ่อนลงอ่อนลงแต่ก็ต้องเรียนว่าค่าเงินบาทเนี่ยนะคะในปีหน้าเนี่ยนะคะมีการประมาณการว่าน่าจะนะคะแข็งขึ้นไปนิดหน่อยนะคะจากจากปลายปีนี้นะคะไปอยู่ที่ประมาณสามสิบสองบาทนะคะต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะก็จะไม่จะไม่แข็งขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจคือว่าพอเราเอาเงินบาทเนี่ยนะคะมาดูเทียบกับสกุลเงินของประเทศอื่นๆในภูมิภาคเรานะคะก็พบว่าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนที่สุดนะคะอ่อนที่สุดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นผลดีนะคะต่อผู้ส่งออกนะคะแต่แน่นอนในเรื่องของการนำเข้านะคะราคาน้ำมันเนี่ยพอเรามาแปลงเป็นเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะนะคะมันก็จะไม่ไม่ถูกลงมากนะคะจริงๆต้องเรียนว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ยในปีหน้าเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองเหรียญต่อบาร์เรลคือใกล้ๆกับค่าเฉลี่ยของปีนี้นะคะจะอ่อนตัวลงจากช่วงนี้ช่วงนี้ประมาณแปดสิบเหรียญต่อบาร์เรลแต่ปีหน้าเนี่ยนะคะจะค่าเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองเหรียญต่อบาร์เรลซึ่งก็สูงกว่าในช่วงก่อนโควิดนะคะซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอามาแปลงเป็นเงินบาทซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้แข็งค่ามากเนี่ยแน่นอนราคาน้ำมันมันก็จะนะคะมันจะไม่ได้ลดลงไปมากนะคะในปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะเป็นต้นทุนนะคะต่อผู้ผลิตทั้งหลายในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคะก็เลยกลับมาดูซิว่าแล้วแล้วผลกระทบต่อไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะอย่างที่เรียนว่าโลกเนี่ยนะคะโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆเริ่มฟื้นแล้วแต่ไทยเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าเราเริ่มฟื้นก็จริงนะคะแต่ว่าเราฟื้นช้าๆนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะแล้วเราก็จะกลับไปนะคะสู่ระดับมูลค่าเศรษฐกิจนะคะก่อนโควิดคือในปีหกสองเนี่ยกว่าเราจะกลับไปสู่มูลค่าของระดับเศรษฐกิจปีหกสองเนี่ยต้องใช้เวลาถึงปีหกหกนะคะถึงจะฟื้นกลับไปได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะปีนี้เนี่ยนะคะเราโตประมาณใกล้ๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะปีหน้าโตอีก สามจุ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังไม่ไม่ cover ที่เราตกลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะคะในในปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาอีกสักปีหนึ่งคือปี หกหกนะคะถึงจะฟื้นกลับขึ้นไปนะคะเหตุผลหลักก็คือว่าแม้ว่าการส่งออกเราเนี่ยนะคะจะเติบโตได้ดีนะคะแล้วเราตรงนี้เนี่ยเป็นพระเอกเลยในปีนี้และปีหน้าเราก็เห็นว่าการเติบโตของการส่งออกเนี่ยก็จะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหมือนปีนี้เนี่ยจะโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะการส่งออกในรูปของดอลลาร์สหรัฐปีหน้าเนี่ยจะโตเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะแล้ววงกลมสีเขียวๆที่เห็นในนี้ก็คือสินค้าส่งออกของไทยที่มีมูลค่าสูงกว่าก่อนโควิดแล้วนะคะมีถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะของสินค้าส่งออกทั้งหมดของไทยเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงกว่าก่อนโควิดแล้วถ้าปีหน้าเนี่ยเรามองว่าการส่งออกเนี่ยนะคะน่าจะกลับไปสู่ระดับก่อนโควิดละนะคะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาอีกปีนึงนะคะนะคะปี หก อ่า หกหกนะคะกว่าการส่งออกเนี่ยจะจะจะเติบโตได้ได้มากกว่านะคะอ่าหรือว่ามีมีมูลค่าที่สูงกว่าของปีหกสองนะคะแต่ตัวที่นะคะยังยังฟื้นตัวช้าๆนะคะก็คือการจับจ่ายใช้สอยของพวกเรากันเองเนี่ยค่ะของประชาชนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า นะคะโควิด สิบเก้า ก็ต้องยอมรับว่ากระทบรายได้นะคะของประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเป็นเป็นจำนวนมากเลยนะคะเพราะว่ากว่าเราจะกลับไปสู่ระดับเดิมเนี่ยเราใช้เวลาหลายปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบต่อรายได้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อการขยายตัวของการบริโภคหรือจับจ่ายใช้สอยเช่นเดียวกันนะคะแม้ว่าจะเห็นว่าหลังจากช่วงล็อกดาวน์นะคะที่เพิ่งประกาศไปเนี่ยนะคะตรงตรงปลายกราฟอันนี้นะคะการนะคะการจับจ่ายใช้สอยนะคะของประชาชนเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะคะไปซื้อของนะคะไปไปท่องเที่ยวนะคะมีบ้างแต่ก็ยังไม่กลับไปสู่นะคะระดับก่อนโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ากว่านะคะที่การจับจ่ายใช้สอยของประชาชนเนี่ยจะกลับไปสู่ระดับก่อนโควิดได้เนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นนะคะปีปีหกหกเช่นเดียวกันนะคะแต่ตัวที่คงจะไม่กลับไปนะคะสู่ระดับก่อนโควิดเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะคะคือเส้นสีเหลืองตรงนี้คือการที่คนเนี่ยนะคะจะเดินทางไปนะคะไปที่ทำงานนะคะแม้ว่าคลายล็อกแล้วเนี่ยเราก็ยังจะ work from home กันนะคะเราก็ยังจะนะคะทำงาน from anywhere ไม่ต้องไปที่ออฟฟิศแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการจับจ่ายใช้สอยแถวแถวออฟฟิศอะค่ะหรือว่า office space เนี่ยนะคะก็คงจะไม่กลับไปเหมือนเดิมแล้วนะคะอันนี้เป็นอะไรที่เป็น new normal จริงๆนะคะที่เราเห็นจากตัวเลขนะคะนอกจากการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนแล้วแน่นอนเราก็จะต้องเอ่อนะคะมาดูเรื่องการท่องเที่ยวเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเศรษฐกิจของไทยเลยนะคะหรือที่เขาเรียกว่า จี ดี พี ของไทยเนี่ยนะคะใน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติและ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการท่องเที่ยวในประเทศคือไทยเที่ยวไทยนะคะจะเห็นได้ว่าเรามองว่าการท่องเที่ยวจากต่างชาติเนี่ยกว่าจะกลับไปสู่ระดับก่อนโควิดก็คือมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ สามสิบเก้า ล้านคนนะคะมูลค่าประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจไทยเนี่ยต้องใช้เวลานะคะอาจจะถึงปี หกเจ็ด เลยนะคะกว่าจะฟื้นนะคะกลับไปสู่จุดก่อนโควิดนะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า การเดินทางก็ยังไม่สะดวกนะคะในช่วงนี้นะคะสายการบินเอยอะไรก็ยังไม่ไม่ได้นะคะไม่ได้มีนะคะมากมายเหมือนตอนก่อนโควิดนะคะรายได้นะคะหรือว่ากำลังซื้อนะคะของนักท่องเที่ยวนะคะเจอโควิดมาสองปีก็ลดลงนะคะและที่สำคัญมากคือนักท่องเที่ยวจีนนะคะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่สุดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยเนี่ยก็คงยังไม่กลับมาจนถึงปลายปีหน้าเนื่องจากว่านโยบายของรัฐบาลจีนเนี่ยคือว่าอยากจะให้โควิดเป็นศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังจะปิดนะคะปิดไม่ให้คนจีนออกมาเที่ยวนอกประเทศนะคะจนกว่าจะถึงนะคะปลายปีหน้าเนื่องจากว่าเดือนพฤศจิกาปีหน้าเนี่ยจะมีการประชุมใหญ่นะคะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ประชุมห้าปีครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้มีการติดโควิดก่อนหน้านั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นกว่าจะเปิดก็คงจะเป็นปลายปีหน้าแล้วก็ใช้เวลานะคะกว่าจะฟื้นขึ้นมานะคะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยว จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยคงจะเป็นปีหกเจ็ดนะคะกว่าจะฟื้นกลับไปสู่ระดับก่อนโควิดแต่ไทยเที่ยวไทยเนี่ยคงฟื้นก่อนนะคะอาจจะเป็นสักปลายปีหน้านะคะหรือต้นปีหกหกนะคะก็น่าจะฟื้นกลับไปสู่จุดก่อนโควิดเพราะต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันเพราะตอนนี้เราก็ยังนะคะยังกลัวเรื่องโควิดกันอยู่นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของกำลังซื้อนะคะที่กว่าจะกลับไปนะคะก็คงจะต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้น เศรษฐกิจไทยโดยรวมค่ะตัวนี้เป็นพวกตัวนี้พวกตัวใหญ่ๆในเศรษฐกิจไทยนะคะการบริโภคของภาคครัวเรือนการส่งออกการท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะเพราะฉะนั้นกว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นกลับไปสู่จุดของปีหกสองเนี่ยก็คือต้องใช้เวลาถึงปีหกหกเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยต้องเรียนว่ารัฐบาลเลยยังจะต้องคงเยียวยาอยู่นะคะแล้วเราก็มองว่าการเยียวยาของภาครัฐเนี่ยนะคะน่าจะยังเป็นในในแง่ของการ กระตุ้นนะคะโดยการแจกเงินอยู่นะคะเพราะว่าหลายๆนโยบายเลยนะคะที่ทำมาเนี่ยก็ยังเบิกเงินไม่หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งนะคะเราเที่ยวด้วยกันหรือว่าเป็นการให้เงินกับคนที่มีรายได้น้อยในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเพราะฉะนั้นบทบาทของภาครัฐเนี่ยน่าจะยังคงมีอยู่แล้วก็จะเน้นนักเรื่องการบริโภคเป็นหลักนะคะส่วนเรื่องการ ไปสนับสนุนการลงทุนในหมู่บ้านหรือว่าในชุมชนเนี่ยยังมีน้อยนะคะหรือว่าที่จะสนับสนุนเพื่อจะช่วยนะคะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะให้รักษาการจ้างงานนะคะอันนี้ก็ยังมีน้อยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นปีหน้าเราคงยังจะเห็นนะคะการกระตุ้นการบริโภคอยู่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นนะคะคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยนะคะที่เราจะเห็นในปีนี้ปีหน้าเราอยากจะมองว่าจะฟื้นสักเมื่อไหร่นะคะแต่จริงๆแล้วอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านฟังด้วยว่าแต่ว่าเมื่อเราฟื้นกลับไปสู่นะคะระดับของเศรษฐกิจแบบแบบก่อนโควิดแล้วไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะคะเพราะโลกหลังโควิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะก็เลยอยากจะขอไฮไลท์นะคะสัก ห้าหก เรื่องนะคะที่เป็นเมกะเทรนด์ที่มันจะเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะกระทบธุรกิจและแน่นอนกระทบการลงทุนเช่นเดียวกันนะคะอย่างแรกเลยสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีนรวมถึงสงครามการค้าด้วยเนี่ยจะไม่เลิกนะคะจะดำเนินต่อไปและอาจจะทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยก็ ยังนะคะยังค่อนข้างจะเป็นห่วงว่าจีนจะแซงตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะหรือเรื่องของเทคโนโลยีก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการกีดกันนะคะ เทคโนโลยีของจีนค่อนข้างมากเลยนะคะจากจากสหรัฐเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นในในช่วงของคุณทรัมป์แต่ว่าพอช่วงของคุณไบเดนเนี่ยก็ยังทำต่อไปนะคะที่เราเห็นข่าวกันออกมานะคะว่า TikTok ก็นะคะถูกรัฐบาลสหรัฐสั่งให้หยุดเป็นต้นนะคะไม่ให้ทำไม่ให้ทำธุรกิจในสหรัฐนะคะหรือว่า ธุรกิจนะคะที่ใช้เทคโนโลยีของสหรัฐเนี่ยในการผลิตชิ้นส่วนสำหรับเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยถ้าอยากจะไปขายให้ โรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในจีนเนี่ยสหรัฐเขาห้ามนะคะเพราะฉะนั้นเซมิคอนดักเตอร์เลยยิ่งขาดใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ demand มันก็ขึ้นไปสูงมากนะคะแต่ว่าตัว supply เองเนี่ยที่สามารถที่จะออกมาจากจีนได้เนี่ยนะคะก็นะคะก็ลดลงเพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่มานะคะเนื่องจากว่าสหรัฐเขาไม่ไม่อนุญาตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมันก็กระทบเราเพราะเราเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีนะคะจริงๆต้องเรียนว่าเทคโนโลยีที่กำลังจะมาในโลกเนี่ยนะคะในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยที่มาแรงเนี่ยก็เป็นสิบตัวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Quantum Computing Blockchain นะคะ แบตเตอรี่นะคะ วี อาร์ นะคะพวกนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ที่จะมาแรงนะคะในในอนาคตแต่เห็นไหมคะว่าเก้าในสิบตัวของเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยจีนเป็นผู้นำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสหรัฐนะคะยอมไม่ได้เด็ดขาดนะคะแล้วเขาคงไม่หยุดนะคะ นโยบายต่างๆหรือว่ามาตรการต่างๆที่จะยับยั้งนะคะการขยายตัวของเทคโนโลยีจีนนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นประเทศที่ผู้ใช้เทคโนโลยีค่ะเราก็ติดอยู่ตรงกลางนะคะอีกหน่อยเราอาจจะต้องนะคะซื้อเทคโนโลยีทั้งสองประเทศนะคะแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นสำหรับเรานะคะอย่างเช่นในเรื่อง หกจี เป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเห็นได้ว่านะคะผลกระทบเนี่ยนะคะที่เราเรามีแล้วอย่างที่เรียนไปเซมิคอนดักเตอร์ก็ขาดนะคะอีกหน่อย หกจี เนี่ยเราต้องซื้อของทั้งสอง สองค่ายนะคะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยโลกจะแบ่งเป็นสองค่ายอย่างชัดเจนนะคะในเรื่องเทคโนโลยีก็คือค่ายของจีนฝั่งหนึ่งกับค่ายของสหรัฐยุโรปและญี่ปุ่นอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เราเห็นชัดเจนมากนะคะเราก็จะส่งผลกระทบต่อเราด้วยนะคะแต่ว่ามันก็มีผลที่เป็นบวกเช่นเดียวกันนะคะในการที่สองยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาทำสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีกันเพราะว่าหลายๆธุรกิจหลายๆบริษัทที่อยู่ในจีนตอนนี้ก็เลยคิดว่าควรจะย้ายออกมานะคะจริงๆก็คิดว่าจะย้ายออกมาตั้งแต่ค่าจ้างแรงงานของประเทศจีนเริ่มขึ้นนะคะหลายๆปีที่แล้วแล้วก็เจอสงครามการค้าตอนคุณทรัมป์มาเจอโควิด สิบเก้า อีกแล้วตอนนี้นะคะต้องเรียนตามตรงว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็จะโตช้าลงด้วยเพราะว่าทางรัฐบาลจีนเองเนี่ยนะคะมีมาตรการนะคะออกมา ที่ไม่นานมานี้ก็คือมาตรการ Common Prosperity นะคะอันนี้เป็นนโยบายที่บอกว่าไม่อยากจะให้ธุรกิจใหญ่ๆของจีนเนี่ยโตอย่างเดียวแต่อยากจะให้โตไปด้วยกันนะคะคือเราจะต้องเดินไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลจีนตอนนี้เข้าไปควบคุมดูแลนะคะ ธุรกิจใหญ่ๆนะคะที่เคยเคยเคยเติบโตเร็วๆนะไม่ว่าจะเป็น Alibaba Tencent พวกแพลตฟอร์ม Big Tech เนี่ยโดนควบคุมนะคะรวมถึงตอนนี้จีนก็ขาดพลังงานด้วยนะคะทำให้หลายๆบริษัทเลยเนี่ยหลายๆโรงงานเนี่ยนะคะต้องต้องปิดเป็นช่วงๆเลยนะคะทำให้ supply ของในจีนเนี่ยมันออกมาน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆบริษัทก็เลยคิดว่าเราคงต้องกระจายความเสี่ยงละนะคะออกมาจากประเทศจีนนะคะเพราะฉะนั้นออกไปไหนล่ะนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็มาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะคะส่วนใหญ่ก็ไปที่เวียดนามนะคะประเทศไทยเราก็ได้รับอานิสงส์เป็นอันดับสองนะโดยเฉพาะในการลงทุนนะคะจากญี่ปุ่นกับไต้หวันที่เข้ามาในธุรกิจของยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้เทคโนโลยีสูงหน่อยนะคะเพราะว่าประเทศไทยเราแรงงานนะคะแพงแล้วคงไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าที่ใช้แรงงานเข้มข้นแบบที่เวียดนามทำได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะคะที่ยังยังมีอยู่นะยังมีการออกมาจากประเทศจีนมาลงทุนในไทยอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกอันนึงที่เราเห็นที่เป็นเทรนด์นะคะส่วนปัจจัยอื่นๆเทรนด์อื่นๆนะคะที่จะคุ้นเคยก็คือเรื่อง digitalization นะคะอันนี้คงไม่หยุดนะหลังจากโควิด สิบเก้า นะคะจบไปหรือว่าซาลงแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอยู่แล้วก็ supply chain ของของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมันก็จะเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไรที่นะคะน่าจับตามองนะคะหรือว่าการนำ digitalization ไปใช้อย่างเช่น telemedicine เป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะก็จะนะคะก็จะเฟื่องฟูขึ้นในอนาคตนะคะอีกอันนึงนะคะที่เกี่ยวกับดิจิทัลเทคโนโลยีก็คือพอเราจะเข้าไปโลกดิจิทัลมากขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องนะคะมีสินทรัพย์นะคะที่อยู่ในรูปดิจิทัลเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินในรูปดิจิทัลนะคะหรือว่าการระดมทุนอยู่ในรูปดิจิทัลนะคะหรือว่าแม้ว่าสะสมศิลปะรูปดิจิทัลก็มีนะคะเพราะพวกนี้เขาเรียกว่า digital assets นะคะเป็นสินทรัพย์ทางดิจิทัลเนี่ยกำลังมาแรงได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะอย่างบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นเอลซัลวาดอร์เนี่ยเขายอมรับให้บิตคอยน์เนี่ยสามารถใช้นะคะซื้อของได้ในประเทศเขาเลยเป็นต้นนะคะที่ที่ที่คุ้นๆกันคืออาจจะพวกเราอาจจะคุ้นว่าแสนสิริใช่ไหมคะเพิ่งออกสิริฮับคอยมาเพื่อจะระดมทุนอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นทิศทางของ Digital Asset เนี่ยมาแรงนะคะแต่ว่าแน่นอนในประเทศไทยเรายังมีนะคะการควบคุมนะคะจาก regulator ในหลายเรื่องโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของการ speculation นะคะในในการที่จะใช้พวก Digital Assets เนี่ยในการที่จะเก็งกำไรเนี่ยอันนี้อาจจะยังโดนควบคุมอยู่นะคะในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนอกจากเรื่อง digitalization แล้ว decarbonization ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ใหญ่มากและสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าในโลกอนาคตเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในตะวันตกเนี่ยนะคะเขาต้องการให้ให้ การปล่อยคาร์บอนเนี่ยในโลกเนี่ยลดลงโดยเฉพาะทางยุโรปนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะตั้งกฎขึ้นมานะคะว่าถ้าใครจะส่งของไปขายที่ยุโรปเนี่ย ปริมาณคาร์บอนนะคะที่ปล่อยออกมาจากการผลิตของชิ้นนี้จะต้องไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะถ้าเกินเนี่ยเขาก็จะเก็บภาษีนะคะภาษีนี่สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะส่งของไปขายที่ยุโรปในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องปรับนะคะรูปแบบการผลิตของเราใหม่หมดเลยนะคะใช้พลังงานที่ที่เป็นมิตรนะคะปล่อยคาร์บอนน้อยเป็นต้นนะคะต้องใช้ circular นะคะ economy นะคะมีการ reuse recycle อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือว่าเป็น sharing economy ซึ่งจะทำให้การเป็นการลดการปล่อยคาร์บอนนั่นเองนะคะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเทรนด์ของโลกก็จะไปแบบนั้นนะคะรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะคะที่จะมาพวกมันจะเข้าเทรนด์นี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ในเทรนด์นี้นะคะจริงประเทศไทยก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าสินค้าที่เป็นชีวภาพหรือเขาเรียกว่า bio product เนี่ยมันจะเข้ากับ เทรนด์ของ bio economy ซึ่งทำให้คาร์บอนเนี่ยนะคะมันถูกปล่อยออกมาน้อยลงนะคะที่เราคุ้นเคยกันมากๆเนี่ยนะคะในเรื่องของ carbon product เนี่ยก็คือเอทานอลใช่ไหมเอทานอลเนี่ยหรือว่าพวก biofuel นะคะเป็นพลังงานที่ทำมาจากพืชนะคะแต่ตอนนี้มันมีมากกว่านั้นแล้วนะคะมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นภาชนะใช่ไหมคะแก้วที่เหมือนพลาสติกแต่จริงๆไม่ใช่พลาสติกนะคะทำมาจากพืชนะคะเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อแต่ว่าทำมาจากพืชเป็น protein base นะคะเป็น plant นะคะหรือว่าตัวเครื่องสำอางนะคะยาพวกนี้นะคะถือว่าเป็น bio products ทั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้นะคะไม่ไม่ได้ปล่อยคาร์บอนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเทรนด์ที่สำคัญของโลกแล้วก็เป็นโอกาสประเทศไทยเพราะว่าเรามีวัตถุดิบในการผลิตพวกนี้เยอะมากต้นทุนเราถูกเราจะต้องเพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปนะคะเพื่อที่จะให้ margin เนี่ยขึ้นไปได้สูงนะคะซึ่งก็จะดีกับนะคะการผลิตการขายการส่งออกแล้วก็รวมถึงนะคะรายได้ของเกษตรกรไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี้ยมองว่าเป็นเทรนด์ที่สำคัญอันนึงซึ่งเราน่าจะได้ประโยชน์นะคะอีกเทรนด์หนึ่งที่แน่นอนถ้าท่านอยู่ในนะคะตลาดหลักทรัพย์ท่านลงตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ต้องเอ่อนะคะให้ความสนใจมากก็คือเทรนด์ของ อี เอส จี นะคะหรือว่าที่ย่อมาจาก environment นะคะ social กับ governance เนี่ยนะคะเพราะว่านักลงทุนต่างชาติตอนนี้โดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันเวลาเขาลงทุนเนี่ยเขาถามก่อนเลยว่าบริษัทเนี้ยนะคะมี อี เอส จี rating นะคะเป็นอย่างไรนะคะถ้า อี เอส จี rating ต่ำๆแสดงไม่ให้ความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ไม่ได้ดูแลชุมชนไม่ได้ดูแลพนักงานหรือว่าซัพพลายเออร์เนี่ยนะคะหรือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเงี้ยนะคะไม่มีการบริหารจัดการที่ดีไม่มี good governance เนี่ยเขาก็จะไม่ลงทุนนะคะในบริษัทนั้นๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่กำลังมาแรงแล้วก็นักลงทุนส่วนใหญ่ที่เป็นใหญ่ๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะคะเรื่องพวกนี้มากเพราะว่าเขามองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ที่ที่มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะช่วยลดความเสี่ยงนะของบริษัทได้ด้วยนะคะในการที่จะรับมือกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องของเอ่อ สังคมนะคะหรือว่าเรื่องของการบริหารจัดการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเป็นธีมที่กำลังมาแรงมากนะคะในในในข้างหน้านะคะแล้วอีกอันนึงนะคะที่อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยซึ่งเป็นเทรนด์ใหญ่ก็คือสังคมสูงวัยนะคะซึ่งเราก็ทราบว่าปีหน้าประเทศไทยก็จะเข้าสังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะคือมีประชากรที่อายุนะคะเกินหกสิบปีเนี่ยนะคะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของประชากรทั้งหมดของประเทศเรานะคะแต่ว่าไทยไม่ใช่เป็นแค่ประเทศเดียวใช่ไหมคะที่เข้าสู่สังคมสูงวัยถ้าเราดูแผนที่ทางซ้ายมือเราจะเห็นได้ว่าประเทศที่เป็นนะคะรูปเขียวๆเนี่ยนะคะจะเป็นประเทศที่สังคมนะคะเข้าสังคมสูงวัยแล้วนะคะและสังเกตไหมคะว่าส่วนใหญ่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะประเทศที่ร่ำรวยทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสนะคะของเรานะคะที่จะปรับสินค้าและบริการนะคะให้เข้ากับเทรนด์ของสังคมสูงวัยในโลกนะคะและในประเทศไทยด้วยอันนี้ก็ นะคะเป็นโอกาสของธุรกิจแต่แน่นอนสำหรับภาครัฐเองเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นความนะคะความท้าทายที่ต้องบริหารจัดการนะคะในสภาวะที่จะมีแรงงานน้อยลงมีผู้สูงวัยมากขึ้นนะคะว่าจะทำยังไงให้นะคะยังมีการผลิตนะคะที่ต่อเนื่องในประเทศแล้วก็มีเงินที่จะดูแลนะคะผู้สูงวัยอย่างเพียงพอนะนั้นในส่วนของภาครัฐนะคะอีกอันนึงนะคะที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะว่าการที่เรามีโควิด สิบเก้า ยาวนานถึง สองถึงสาม ปีเนี่ยนะคะแน่นอนนะคะคนที่ถูกกระทบมากที่สุดเนี่ยคือคนที่มีรายได้น้อยนะคะครอบครัวที่มีรายได้น้อยเพราะว่าครอบครัวรายได้น้อยเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงนะคะกิจกรรมทางดิจิทัลได้ไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือเรียนหนังสือหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถูกกระทบเยอะความห่างความเหลื่อมล้ำระหว่างคนที่รายได้น้อยกับคนที่มีรายได้สูงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะแล้ว ตรงนี้นะคะมันก็จะก่อให้เกิดความตึงเครียดทางด้านการเมืองตามมานะคะเพราะแน่นอนผู้ที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะรู้สึกไม่ไม่พอใจนะคะว่าเขาไม่ได้รับการดูแลนะคะไม่ได้รับโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็จะตามมาด้วยนะคะความ ไม่พอใจแล้วก็อาจจะออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองนะคะหรือออกมาประท้วงเป็นต้นเพราะฉะนั้นความนะคะตึงเครียดทางการเมืองเกิดขึ้นนะคะ หลีกเลี่ยงได้ยากอันนี้ไม่ใช่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะจริงๆทั่วโลกเลยนะคะก็เป็นในทิศทางนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็อยากจะขอเล่านะคะให้ฟังนะคะถึงเรื่องเทรนด์ของเศรษฐกิจโลกที่กระทบไทยนะคะแล้วก็เทรนด์ว่าไทยจะฟื้นขึ้นเมื่อไหร่นะคะรวมถึงเมกะเทรนด์ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นในโลกซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนแล้วก็การตัดสินใจของ ท่านนักลงทุนในอนาคตด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ